เอ้ย
มื้อนี้ครับพี่น้อง ขอนนี่ครับ
รู้สึกว่าเพิ่นสิหยังเนาะ
นี่ครับผม
แหน่ล่ะจ้ะเพิ่นเต็มโคนเลยจ้ะพี่น้อง
นี่ครับผม นี่ครับ
งามหน่อยเนาะ
ขาวจนพูนเลยครับอัน
ขาวจั๊วะ
อ่อนเด้อครับนี่ ตัวนี้กำลังแทงใหม่ครับ
ผึ้งแดงซี่จ้า ไม่
เอาในดอกงามครับผมเห็ดผึ้งเทียนนะครับ
เอา ดอกนี้คือ ยังสวยๆอยู่
ครับผม
อุ้ยคอนบากมันนะ
โทษนะโอ้ยงากระบาครับ
ปลายขาวเนาะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทางอยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะจ้ะ
ครับผม
มื้อนี้พอกันวันที่เท่าไหร่วันที่เจ็ดเนาะ
เจ็ดครับ
เจ็ดพฤษภาคมปีหกเจ็ดจ้ะ วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็พาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าละจ้ะ พิกัดมื้อนี้เฮามาทางทางไหนอะ
ป่าสังหอมครับผมตำบลหนองคาอำเภอพุทธลิกจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าครับผม
จ้ะบ่ได้ไปหนองเม็กเนาะ
แม่นครับ
มาลงเบิงสางหอมจ้ะพี่น้องว่าสิมีเห็ดหยังเกิดบ่เนาะจ้ะ
หลังฝนตกมาสามสี่มื้อครับผม
เมื่อ เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งอยู่เลย
แม่น
จ้ะ ก็มาตามเบิ่งจ้ะว่าฝนสิตกหอดไสเนาะ
ครับผม
ไปกันเลยจ้า
ไปครับผมไปลุ้นเบิ่งครับผม อืมดอกแหลกแห่งมันครับผมวันนี้มาเลาะ ป่าหลังฝนตกครับเห็ดผึ้งเทียนเด้อครับนี่
แม่นแน่นอนอ้ายเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
อืม
เอ้
โอ้ย
ยพี่น้องเอ้ย
มึงเนี่ยครับเอาได้จักดอกบ่นั่นน่ะกลุ่ม
เอาได้บ่ล่ะคือ คันเอาได้ก็ อุ้ยได้ตัวละอ้าย
ได้อยู่ดอกนึง
<laughs>
อืมนี่ครับ
โอ้ยเปื่อยถิ่มเลยเนาะแต่เสียดายเนาะร้อยออกแต่ยามได้ล่ะพี่น้องก็ว่าเฮ็ดบ่ออก
เปื่อยถิ่มเบิดเลย
โอ้ยเป็นเชื้อหมดเลยค่ะ
อันนี้ดอกหนึ่งครับผมถือฝนเนาะ
มีอีกดอกนึงจ้ะ ฝนห่ำเบิดคืนโอ้ยบ่ได้เด้ออ้าย
ถือว่ากัน เปื่อยอีกวะ
แม่นเป็นเชื้อแล้วจ้ะ
โอ้ ย เอานี่ดอกหนึ่งครับผม
เอาได้บ่เนาะเบิ่งกันดู
เอาได้บ่เนาะ
อุ้ยได้อยู่อ้ายดอกนี่แข็งอยู่
อุ้ยงามเนาะ
จ้ะแข็งอยู่แข็งอยู่
เอานี่ดอกนี่งามครับผมเห็ดผึ้งเทียนนะครับนี่
เอา ดอกนี้คือ ยังสวยๆอยู่
บ่แม่นเห็ดผึ้ง
จ้าเห็ดผึ้งเทียนน่ะล่ะ
เนาะมันดอกคล้ายๆกันกับเห็ดผึ้งขาลายแต่ก็บ่แม่นขาลายเด้อครับผม
นั่นนี่ดอกนี้เฮ็ดหยัง อุ้ยเอาบ่ได้อ้ายเอ้ยแต่เสียดายสองดอก
ดึงขึ้นมาเบิ่งราคาคืองามเมื่อกี้
ขางามอยู่แต่ว่าเพิ่น
โอ้ยเปื่อยเบิดเนาะ
ไม่ไหวแล้วเพิ่นว่า
เมื่อวานเมื่อก่อนพอดี
เมื่อวานสิได้เอาได้อยู่บ่ได้มา
เออ
กาเพิ่นยังดีอยู่เด้อเป็นเชื้อจ้ะพี่น้อง ดอกคือ
อันนี้ดอกนึงข้างในครับผม
อยู่ในในพุ่นน่ะ อยู่ในในหกหกพุ่นจ้ะ
ดอกใหญ่แท้บัดนี้ดอกนะ
ดอกใหญ่แฮงขึ้นบ่
เอาได้บ่บัด
จังวะ
ไม่กี่
อู้ จ้ะแข็งอยู่เด้อล่ะจ้ะ
โอ้ดอกใหญ่เนาะ
แข็งได้อยู่อ้าย
เนาะ
จ้ะ
เอาตัวนี้เพชรอีหยังนี่
คือเห็ดผึ้งหวานอ้าย
แม่นบ่โอ้
แม่น
ยแม่นตัวครับ
แม่นจ้ะดอกหนึ่ง
เอ้า เพิ่งก็เริ่มออกแล้วครับผมแต่ก็มาพอกันตอน
ตอนชรา ตอนบานค่ะพี่น้อง
ตอนบาน อุ้ยตัวนี้ดอกงามเลยเนาะ
นี่ได้อยู่อ้ายแกงได้อยู่จ้ะ มาอยู่เทิงภูมันออกแล้วบ่อ้าย
จังหวะนี้บาน
คือขึ้นหอดเทิงภูแต่ฝนหอดบ่เทิงภู จ้ะ
อืมก่อเตยก่อน้ำด้วยครับนี่
เอาได้ไหม
ก็ได้ไหม
โอ้ขาคือยาวแห้งแท้อ้ายโอ้ยเสียดายเด้เนาะคันแม่นเมื่อวานนี่
นี่ครับมันจะออกดอกบานเนี่ยแหละครับนี่
เฮ้ยอ้าย
เห็นมันครับ
ได้ไหนนะบ่
แม่
บ่ได้เด้อแม่กิ๊กว่ะ
ได้ปะ
อู้
เพิ่นเปไปน้ำเหมือนเลยเด้
อุ้ย <laughs> เฮ็ดเด้อพี่น้องนี่ มึง อันงาเตยใบเตยทับเนาะ
นี่ครับโอ้ย
อุ้ย ผึ้งแดงซี่จ้าห้อยห้อยห้อยออกตอนไหนล่ะอ้ายคือบานล่ะ
ใช้มาเบิ่งใหม่ในไม่คิกมั่วแห้งหัน โอ้งามงามครับผม
งามเลยจ้าแดงจึงครึ่งเลย เอา
ออกตอนไหนเนาะพี่น้องเลย
บานแล้วเนาะอ้ายเนาะ
บานเทิงหลังแตกออกก่อนฝนสิตกอีกบ่
แม่นจ้ะ สองดอกจ้ะ อ๋อเราสิได้แกงอยู่ดอกอ้าย ทางเพิงเทียน
ทั้งเฮ็ดผึ่งเทียนเนาะ
จ้ะ
เอาครับพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม เปลี่ยนหมายเด้อครับมื้อนี้ออกจากสังหอมมาป่าน้องเมฆครับผมมารอเบิ่งอีกครับผม สิมาหารอเบิ่งเห็ดขอนอีกคือเก่าแล้วครับ เพราะป่าสังหอมก็บ่ค่อยมีเห็ดนะครับผม ไปลุ้นเบิ่งครับว่าป่าบ้านน้องเมฆสิมีเห็ดบ่ครับผม เห็ดขอนสิยังหลงเหลือให้ได้เล่มบ่ครับผม
โอ้ยเหลืออยู่อ้าย
นี่ครับมารอเบิ่งเห็ดขอนเก่าครับผม ยังเหลืองเหลืออยู่ครับผม
เหลืองเหลือไป
<laughs> เหลืองเหลืออยู่ครับ โอ้ดอกงามๆเด้อเด้อครับนี่
อันนี้คือเก่าเนาะเป็นเงาคือเก่าจ้ะค่ะ
นี่ครับผม เห็ดขอนขาวครับผม ดอกใหญ่พอดีเลยบัด เมื่อวานนี่ดอกยังหน่อย
เอ้า
แต่ตัวหน่อยก็ยังมีอยู่ครับผม
เอาลงตาราง ยังมีเงาอยู่เนาะ จ้ะ ใส่กระตาเดียวกันเลยเนาะ
แม่นใส่กระตาเห็ดเก็บมาแต่สังหอมครับผม
อุ้ยมาดอกไงมันเฮ็ดบดขอน
โอ้ย
อ่อนอยู่เด้อจ้ะ
อ่อนๆครับผมของดอกใหญ่ต้องใส่ถือฝนเมื่อคืนนี่ฝนบ่แห้งเนาะพอดีให้เฮ็ดให้เพิ่นใหญ่ขึ้น
แม่นจ้ะ อุ้ยงามแฮงอ้าย
โอ้สุดยอดครับผม
นี่จ้ะ
อืม ตัวนี้กำลังแทง
อ่อนๆตัวนี้
อ่อนเนาะ
จ้ะ อืม
ขาวดีขนาดเลยครับ
เอ้ย
สมชื่อเพิ่นอีหลีเห็ดขอนขาว
ขาวขาวจนพูนเลยจ้ะ จ้ะ ว่านนั่งน้อยๆหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ว่านเก็บบ่ได้พี่น้องมื้อนี้บานนะคะ ใหญ่ไว้คัก ใหญ่ไว้บานไว้
แต่ก็ยังอ่อนอยู่เด้อครับนี่
จ้ะ
แกงยำปุดๆครับผม
อ่อนอยู่จ้ะ ขึ้นมา จ้ะ
อืมเป็นไงครับ
งามหน่อยเนาะ
ขาวจนพูนเลยครับอัน
ขาวจั๊วะ
อ่อนเด้อครับนี่ แต่เพิ่นบานกว่าเมื่อวานอยู่ครับผม
แม่นจ้ะ ใหญ่ไว้เนาะขอนขาวนี่เนาะ
แม่นครับ ตัวบ่เห็นที่ไม่คิด
เราบ่เห็นอะขอนนี่เมื่อวานเนาะ เอ้ย
มื้อนี้ครับพี่น้อง ขอนนี่ครับ
บ่คิดว่าเพิ่นสิใหญ่เนาะ
คนครับผม
แหน่ล่ะจ้ะเพิ่นเต็มขอนเลยจ้ะพี่น้อง
คนครับผมฟาด ทุกคนเลยเด้อครับผม เอาไม่คิดเริ่มต้นเก็บเลยไม่คิด นี่ครับผม อืม
สองมือ
สองมือเลยไม่คิด ดอก พอดีเลยครับเนี่ย พอดีแกงได้หลายครับผม
ใหญ่ไว้หน่อยเนาะ
ใหญ่ไปอยู่ครับ
เมื่อวานเขาจะเป็นเส้นซื่อๆเมื่อวานก็เก็บได้ขอนนี่เนาะ
แม่นบ่หลายปานนี้เด้
แต่ก็เก็บบ่เบิดเพราะว่าว่าเพิ่นดอกน้อย ดอกน้อยหลายเราบ่จักหลายสิเล่มนะ <laughs> วันนี้เพิ่น เต็มขอนเลยจ้ะพี่น้อง
อืมนี่ครับ
อืมเมื่อวานเราเก็บแต่รุ่นนี้เนาะ
แม่นแต่ว่าก็บ่คือจังบ่หนาแฮ่งปาน บางๆเนาะม่วนเหลือก็บางๆมันเพิ่นแทงขึ้นมาใหม่นำบ่
ดอกเพิ่นใหญ่ขึ้นอ้ายก็ได้คือหลาย
เนาะ แม่น
แน่จะมันขาวงามในกระตา
เป็นตาหน่อยแล้วครับผมบัด
มาทางล่างเขาก็เป็นเห็ดผึ้งเนาะ
แม่นครับ
ผึ้งดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง
พี่ไม่คิดเอาไปเลยพี่ เอาไปเบิดเทื่อเดียวเลย อืมไปรอสองหอมก็บ่ค่อยมีเห็ดครับผมก็เลยโง่ลบมาหนองเมฆครับผม โค้งกลับมา ก็เทื่อเพิ่นมีเห็ดม่วนที่จงไว้แน่แล้วก็ม่วนขอนบ่เห็นแน่ที่เลาะเบิ่งนะครับผม
ก็พอดี
สิพอดีมื้อนี้เนาะ
จ้ะ ก็พอดีพอเนาะยังเหลืออยู่เนาะ
พอดีพอ
เต็มตาแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ตาใหม่เด้อครับผมวันนี้ตาน้อยนี่เต็มแล้วครับ ก็สิ เก็บใส่ตาใหม่อีกครับผม
นี่ บ่ทันได้ห้องตาบ่ห้องเลยว่ะ
ห้องก็ได้ดอก
เมื่อกี้ถอดเสื้อแล้วเด้อพี่น้องฮ้อนหลายเก็บเห็ดบ่แล้ว
ความออกมาเนาะ
โอ้ยฮ้อนแฮงจ้ะ
เอาขนาดครับผมก็ย้อนเฮ็ดมันใหญ่ไว้ครับผม ดอกพอดีแกงเลยครับบัด
ได้หลายเนาะแนวนี้เนาะ
แม่นครับ โอ้ย ว่าเป็นดอกเห็ดบดขอนบัด
แม่น
แต่เป็นขอนขาวครับ ออกในขอนกอยคือเก่าครับ
อุ้ยจุ่มสาม อืม ท้องเพิ่นหลังเพิ่น
นี่ครับผม โอ้ยพอดีงามเลยครับ
ถ้าแม่นเห็ดบดขอนเนาะ
แม่นครับนึกว่าจะบ่พอแบบนี้เลยเด้ครับมื้อนี้ เพราะว่าเห็ดเพิ่นก็บ่ค่อยเห็นเนาะ
แม่นจ้ะไปสองบาท
แต่สังหอมนั่นบ่ค่อยมีเลยครับเห็ดอันนี้
ไปสองบาทบ่มีเลยเห็ดบ่มีเห็ดขอนเลยเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
คือเขาเก็บก่อนก็บ่ฮู้พี่น้อง แต่ว่าเมื่อกี้ก็ไม่คิดไปบ่เห็นจ้ะ สร้างหอมไม่มีค่ะมีแต่เห็ดเฉพาะเห็ดผึ้งเทียนเนาะ
ถึงเทียนก็ถึงเทียนจากบานแน่นะครับผม
บาน ไม่มีจีหน่อยเลยไอ้นี่ บ่ฮู้
เอาอนาคต
สิใหญ่บ่
ที่เด้นี่น้อยๆแม่นเบิดพุ่น
แม่นล่ะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิใหญ่บ่
อืม เนาะ
จ้ะ
สิบ่ใหญ่บ่ถ้าฝนบ่เร่งแรง ฝนแบบนี้เพิ่นสิดอกใหญ่ไวเด้
พี่อ้ายพี่
อืม ขอนนี่สุดอีหลีเนาะเอิ้นว่าสุดขอนแต่ว่าห่างๆทิ้งระยะกันอยู่มันหลายรุ่นครับผม
นี่ค่ะ มีหลายรุ่น มีหลายรุ่น
ก็บ่ได้ถึงขั้นโอบเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ก็พอได้เก็บได้เล่มแหละครับผม ยังอยู่ในขอนเก่าครับไปทางปลายผม ก็มีครับผม ดอกกำลังพื้ <laughs> นี่อีก
ดอกน้อยเนาะ
ดอกน้อยๆเพิ่นก็มีอีกคือเก่าครับ
มื้อใหญ่บานแบบนี้เลยเด้อนี่
แม่น แต่คันซ้ำเล่มแกงพอได้แกงเนาะ
คันสีบาน
อืมคนต้นนั้นเป็นดอกเก่าเพิ่นครับผมหลายๆนะดอกเก่าเด้อครับนั่น
รุ่นเก่า อันนี้รุ่นเก่าแล้ว
ดอกเพิ่นแห้งแล้วนะครับ นี่ครับ
ยุงร้ายคักเนาะอ้ายฝนตกเนาะ
ฝนตกเริ่มมียุงแล้วเพิ่น เพราะว่า โกนใหม่จังซี่เพิ่นก็เป็นพ่อพันธุ์ของยุงได้
ใบใหม่มาแล้วอ่ะ
ใบใหม่น้ำหงเล็กๆน้อยๆเพิ่นก็
ไข่ได้เนาะ
ไข่ได้ครับผม โอ้ตั้งแต่เมื่อกี้
ดอกอ่อนบ่
ดอกอ่อนอยู่ตั้งแต่ ตั้งข้อ เบิ่งได้เด้อ โจกเข้าไป <laughs> เบิ่งดีๆก่อน
เมื่อกี้แล้วเบิ่งให้เมื่อกี้บ่เห็นนี่
บ่มันยังปลอดภัย
แต่ดอกเห็ดยังบ่เห็น
<laughs>
คือ
ปุ่นอีกเนาะไปเข้าไปเมื่อกี้
อืม
บางอันก็ขาสั่นเนาะ
แม่นจ้ะ
บางดอกก็ขาสั่นๆ
คือคนนี่ละอ้ายบางคนก็สูงบางคนก็เตี้ย
เนาะ
<laughs>
<laughs> ก็
เฮ็ดก็เหมือนกัน
เนาะเกิดพ่อหนามเกิดพ่อหนามเนาะ
แม่นจ้ะ
อ้าวตาสองหลายเติบแล้วครับผม
จ้ะ อืม
ขาวจุนพูนนี่คือเก่าครับผม
หยุมเลยเนาะ
ยุ่มเลย สูบแบบเห็ดบดก็ได้เด้อครับผม
แม่นอ้าย
เห็ดขอนขาวก็สูบแสบคือกันครับแกงก็แสบสูบก็แสบ
น่าจะได้ซุปหลายบ่คือหลุดเมื่อวานได้นี่
เนาะ
เพราะว่าเพิ่นอันแม่นเพิ่นแก่ไว้ได้ขอนขาว แก่ไว้ก็เฮ็ดบดขอนเด้อจ้ะ เพราะว่าเนาะว่าเพิ่นดอกน้อยๆเนาะเพิ่นก็บ่ค่อยจุ่มกันเนาะ
เป็นห่างๆเนาะว่าน
เป็นห่าง
บ่คือว่าเพิ่นสิขึ้นมาหนาซ้ำ
ๆใหญ่
นี่เลยครับผม
บ่คิดว่าเพิ่นสิใหญ่ไวเนาะ
เออ
ตัวนั้นเป็นรุ่นเก่าอ้าย
มันเก่าเนาะ
จ้ะ
โอ้ย <laughs>
เข้าหน่อยๆ
เป็นสั่นกันเลยครับคอหน่อยๆงาเพิ่นครับ
ก้อนขาวหน่อยนะ
จ้ะ อืมตัวนี้กำลังแทงใหม่ครับ ดอกกำลังพอดีเลย
อันนี้รุ่นรุ่นแบบเพิ่งเก็บมาว่านเนาะ
แม่นครับ
เออ เพิ่นเกิดลงไปในศอกใหม่เด้ออ้ายจะว่าเก็บเนี่ย
แม่น
แบบนี้รุ่นนี้แกง พอดีเสียบเนาะ
แม่นครับ
รุ่นละลายในปากคุณแม่ป่ะ <laughs> จ้ะ
งามเลย เป็นจุ่มเลยเด้อครับ
สวยมากจ้ะ
ตัวนี้เริ่มบานออกมาเนี่ยแล้วครับ
ค่ะเพิ่น
ถ้ามันเฮ็ดบดก็สิเป็นปลายขาวเนาะ
แม่นจ้ะ
ต้นนี้ แต่ก็ยังกินได้คือเก่าครับผม แกงได้สูบได้
อ่อนเลยจ้ะ แม่อยากกินแน่นี่
แม่นครับ
ไปไปเลยเอาเนี่ยมันสวยแฮะ
โอ้ยเห็ดบด
ว่าแต่ขอนขาวใหญ่ไว้เห็ดบดขอนก็ใหญ่ไว้คือกันนะ
เนาะ นี่ครับผม
เมื่อวานก็เก็บไปเนาะขอนนี่เนาะ
แม่นครับ
เหลือสามดอก
โอ้ย บ่หลายแต่งามแห้งครับผม
งามหน่อยเนาะ แต่ไม่สวยโอ้อันบ่หลายแต่สวย
มึงไงครับผม แม่นครับ
อัน น้ำมัน พายย่อยแล้วจ้ะพี่น้องน้ำมันละ
น่าเอามาเลยไม่คิดนะ
นี่เนาะ
แม่นเด้อ
เหงาเนาะ
เอาหนึ่ง เก็บเล่มไปครับผม
จ้ะ
โอ้ยพี่น้องกัน ตัวนี้ก็ บานแน่แล้วครับ
บานแล้วเนาะ อึ๊บ อะไรอันนี้ดอกน้อยๆเพิ่น พี่น้อง อนาคตได้นี่จ้ะมื้ออื่นใหญ่บานแท้อ้ายแนวนี้
แม่นผุนทั้งไหนพอดีเนาะ
จ้ะ
ผุนผุนดอกอันเพิ่นบานเอาได้ไม่กี่คน โอ้มันมีดอกเก่านำตัวเมื่อกี้
ดอกเก่าก็มี
ดอกเก่าที่
เมื่อวานเขาเนี่ย
มันเป็นก้อน
เมื่อวานเขาเนี่ยมาว่ามีแต่ดอกเก่าเนาะ
แม่นบ่บ่คิดว่ามันสิมีดอกไม้สอนอยู่
ดอกไม้ ดอกไม้ก็สวนร้อยสวนเนี่ยจ้ะนี่ของบ่หลายเนาะ
เนาะ แม่นเก็บออกไม่กี่มัน โหดออกเลย
ดอกบ่
แม่นเออเพิ่นเกิดใหม่ ถ้ามีดอกเก่าส่วนมากเพิ่นสิเกิดบ่หลายนะครับ
เกิดบ่หลายเนาะ
ไป
เอ้ย โคตรขอนคืองามแท้อ้าย
เกิดหน่อยเหลือเกินครับผม
เอ้ยขอนบากพุ่นนะ
เพิ่นนะโอ้ยงากระบาครับผม
ปลายขาวเนาะ คือนะปลายขาว
หักลงมาเนาะ
นี่จ้ะ
เออ
เป็นเงาเลยจ้ะ จุ่มสาม
ตัวนี้มันเป็นหลังเขียวหรอบ่ นี่ปลายขาว
เห็ดซุปแล้ว
เฮ็ดสูบแล้วเนาะ
นี่จ้ะซุปปลายขาว
เกิดเป็นยอมเป็นยอมครับ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เกิดแค่ ดอกเก่าเนาะ เอาครับผมสิพากลับบ้านแล้วครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไปเบิ่งผลงานกับแม่กิ๊กด้วยครับอยู่รถพุ่นนะครับโอ้ยอากาศพี่น้องเลย เอาสุดๆมื้อนี้ครับผม
โอเดด
จักแม่นเฮ็ดสิออกหรือว่าฝนสิตกครับผม ต้องถารุ่นเบิ่งมืออื่นมือฮื้อไปเรื่อยๆครับผม ไปครับไปเบิ่งครับ เอาครับผมไปเบิ่งผลงานเลยครับผม
ผลงานมานี่ สองบาทหน่อยเนาะ
แม่นครับผมไปสองบานไปสองไม้ครับผม
สองบาท ช่วงเช้าเข้าไปบ้านสังหอมเนาะ
แม่นครับผม
บ้านสังหอมไปได้เห็ดเผึ่งเทียนเด้อค่ะพี่น้องเผึ่งเทียนอยู่ข้างล่างแล้วก็เห็ดเผึ่งแดง แดงซี่เนาะ
แม่นครับ
แดงซี่ได้สามดอกเลยพี่น้องอยู่ข้างล่างก็จะเอาขึ้นมาให้เบิ่งดอกหนึ่งจ้ะ ข้างบนก็จะเป็นเห็ดขอนขาวจ้ะพี่น้องตาหน่อย เก็บพวกกี้ขอนเต็มตาได้เนาะตาหน่อย
แม่นครับผม
ส่วนกระตาใหญ่ก็เป็นเห็ดขอนขาวกับเห็ดบดขอนหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ ถือว่าหมานอยู่จ้ะผลงานเห็ดขอนนี่ของบ้านน้องเมกเด้อจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
เล่มเล่มมองเก่าเมื่อวานเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
เพราะว่าไปสังหอมก็ได้แต่เฮ็ดเผิงครับผม
มีเห็ดเผิงจ้ะแต่ว่าออกบ่หลายเนาะกำลัง
แม่นครับ
เพิ่นกำลังเยือนบ่จักจ้ะพี่น้อง ถือว่าดอกโอเคอยู่จ้ะ แต่ว่าเห็ดเผิงเทียนนั้นเฮาบ่ทันเนาะ
แม่นครับเพิ่นบานครับผม
เปื่อยถิ่มกะหลายจ้ะพี่น้องเป็นเชื้อกะหลายเติบจ้ะ
แม่นครับผม
จ้ะสำหรับผลงานมื้อนี้เนาะจ้ะวันวันที่เจ็ดเนาะจ้ะ พฤษภาคมปีหกเจ็ดกะผลงานของเฮาก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะไปสองบาน เกือบสองตาหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
เกือบเต็มสองตาเมื่อกี้ก็พวกกี้ก็ขอฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งเด้อจ้ะถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนำเนาะจ้ะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าแล้วจ้า ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ขอบคุณหลายๆด้วยครับผม
จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าอีกแล้วครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมที่สนับสนุนพ่อกิ๊กแม่กิ๊กโดยดีตลอดมาครับผมขอบคุณหลายๆครับผมกลับบ้านครับผมพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
แม่งอะไรก็อยากเข้ากล่องอ่ะแม่งกีนา
แม่ขี้หน้ากันหลายครับผมหอนๆเอาๆนี่ครับผม
วุ่นวายกับกล่องอายขนาดเลย